สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย ทีมสภาเด็กเทศบาลเมืองปู่เจ้า และทีมเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าได้เป็นตัวแทนทีมของจังหวัดสมุทรปราการ เข้าร่วมการแข่งขันฟุตซอลระดับประเทศ ในรายการฟุตซอลเยาวชน SDN FUTSAY NO-L Cup สองพันยี่สิบสี่ Inspired by Thai PBS ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อนกันมันโนแอล ไม่ดื่มไม่สูบ ไม่เสพ ไม่พนัน ที่ศูนย์การค้าอิมพีเรียลเวิลด์สำโรง ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสส หน่วยจัดการด้านเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการ สำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าจังหวัดสมุทรปราการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่งกรมพละศึกษา สถานศึกษากรรมการผู้ตัดสินคณะนักกีฬาผู้ปกครอง โค้ชผู้ฝึกสอนหน่วยงานภาคเอกชน มูลนิธิเจ้าพ่อทัพ บริษัทกิตินคร บริษัท เอส พี Design ทีมงานคูซัพพอร์เตอร์ และแบรนด์สินค้าต่างๆ ที่ให้การสนับสนุน จัดการแข่งขันฟุตซอลรายการ Imperial Youth Cup สองพันยี่สิบสี่ รุ่น ยู สิบห้า รอบชิงชนะเลิศ ชิงถ้วยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ณ สนามคอนเวนชั่นฮอลล์ชั้น หก ศูนย์การค้า Imperial World สำโรง ตำบลสำโรงเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อค้นหาทีมชนะเลิศ และรองชนะเลิศเป็นตัวแทนของจังหวัดสมุทรปราการ เข้าไปร่วมการแข่งขันฟุตซอลระดับประเทศในรายการฟุตซอลเยาวชน SDN FUTSAY NO-L Cup สองพันยี่สิบสี่ Inspired by Thai PBS ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยมีนายวัฒนาเจริญจิตนายอำเภอเมืองสมุทรปราการเป็นประธานในพิธีมอบถ้วยรางวัลเกียรติยศ และกล่าวปิดการแข่งขันฟุตซอลรายการ Imperial Youth Cup สองพันยี่สิบสี่ พร้อมด้วยนายพินโยกิจเลิศไพโรจน์ตัวแทนผู้บริหารศูนย์การค้า Imperial World สำโรง นายทิติภัทรสิทธิกฤษ Project Manager หน่วยจัดการด้านเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการ นายสิทธิพงศ์พิชยพันธ์ กรรมการผู้จัดการบริษัท เอส พี Design and Production จำกัด นายสุรเชษฐ์โพอ่อน ประชาคมสร้างสุขภาวะจังหวัดสมุทรปราการ สคลสป ว่าที่ร้อยตรีชัชวัน นุชลำยอง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานกกทจังหวัดสมุทรปราการ ดรกิติยงสงวนชัย ประธานกรรมการบริษัทมิตรสิบลิสซิ่งจำกัดมหาชน และทีมภาคกีฬาฟุตซอลอิมพีเรียลยูธคัพ สองพันยี่สิบสี่ ร่วมกันมอบถ้วยรางวัล รางวัลนักเตะทรงคุณค่า รางวัลทีมมารยาทยอดเยี่ยมและทุนการศึกษา ให้แก่ทีมที่ได้รางวัลตามลำดับประกอบไปด้วย รางวัลรองชนะเลิศอันดับ สาม ได้แก่ทีมโรงเรียนบางบ่อวิทยาคม รางวัลรองชนะเลิศอันดับ สอง ได้แก่ทีมโรงเรียนเทพศิรินทร์สมุทรปราการ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ทีมโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าสมุทรปราการ และรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ทีมสภาเด็กเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพราย โดยทีมสภาเด็กเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายและทีมโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าสมุทรปราการ ได้เป็นตัวแทนทีมของจังหวัดสมุทรปราการ เข้าไปร่วมการแข่งขันฟุตซอลระดับประเทศในรายการฟุตซอลเยาวชน เอส ดี เอ็น FUTSAY NO-L CUP สองพันยี่สิบสี่ Inspired by Thai พี บี เอส ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อนกันมันโนแอลไม่ดื่มไม่สูบไม่เสพไม่พนัน รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ชิงแชมป์ประเทศไทย
ครับท่านผู้บริหาร ศูนย์การค้าอิมพีเรียลเวิลด์ชนะ เลิศแล้วก็ รองชนะ
สวัสดีครับผมเด็กชายกิตินสุทธิกิติกาพงศ์มาจากทีมสภาเด็กเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายครับ ครับ ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้แชมป์วันนี้ แล้วก็พวกผมก็จะกลับไปฝึกซ้อมกันให้หนักขึ้น เพื่อไปแข่งในรอบภาค เอส ดี เอ็น โนแอล ครับครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ห้างอิมพีเรียลสำโรงนะครับ วันนี้เป็นการแข่งขันฟุตซอลอิมพีเรียลยูธคัพ สองพันยี่สิบสี่ เป็นการชิงแชมป์ การแข่งขันฟุตซอล นักเรียนอายุไม่เกิน สิบห้า ปีนะครับก็เป็นการแข่งขันเปิดโอกาสให้กับเด็กๆน้องๆในจังหวัดสมุทรปราการได้มีเวทีในการแสดงออก ความสามารถเรื่องกีฬาฟุตซอลนะครับ แล้วก็ จากการแข่งขันครั้งนี้ก็จะไปชิงแชมป์ รายการไทย ที พี เอส ต่อไปนะครับขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับ หวังว่าเด็กๆนะครับจะได้ มีประสบการณ์ในการแข่งขันครั้งนี้นะครับและไปต่อยอดให้เป็นอนาคตต่อไปนะครับขอบคุณครับ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ three in one ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย